ขายบ้านสวยพร้อมเข้าอยู่ แวดล้อมด้วยธรรมชาติ บ้านเดี่ยวสองชั้น พร้อมเฟอร์นิเจอร์ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองห้องครัว เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน สี่สิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตร อยู่ที่คอลาด บางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ราคา สิบเจ็ด ล้านบาท